อืม หนังวันนี้สนุกดีนะ อืม เอ๊ะ เอ๊ะ อยากไปดูเครื่องสำอางเหรอ แต่ว่าที่บ้านก็มีเยอะแล้วนี่นา เอะ อืม โอเคครับ ถ้าจะอ้อนขนาดนั้นก็ โอเคครับ ไปกันนะ อ๋อ แป้งเหรอ ดูมีหลายแบบจังเลยนะครับ แต่ละอันมันต่างกันยังไงเหรอ เอ๊ะ ต้องลองเหรอ อืม แบบว่ามันลองได้ด้วยเหรอครับ แบบว่าไม่เป็นอะไรเหรอ อ๋อ tester งั้นสินะครับ อย่างนี้นี่เอง มีตัว test ด้วยสินะ งั้นถ้าเธอทาแล้วเดี๋ยวเราจะบอกเองนะครับว่าเข้ากันหรือเปล่า อะ อ๋อ จริงด้วยสิ จะเอาไปทาหน้าเองก็ไม่ใช่นี่นะ งั้นต้องทำยังไงเหรอ เอ๊ะ ให้ยื่นแขนไปให้เหรอฮะ เอ๊ะ โอ้เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะทาทาทาใส่แขนแบบนี้เลยเหรอ <laughs> เออ เดี๋ยวสิเราจะกระจี้นะเออเออเออ <laughs> โอ้โอ้โห สุดยอดเลย มันแบบว่าวิงวับวิงวับที่แขนรอยเลยด้วย เฮ้ลิลิปสติกก็ทาได้เหรอ แล้วเยอะขนาดนั้นน่ะมันอะไรกันนะเธอ โอ้ย แบบว่าแขนรอยคงต้องเป็นลายหมดแน่เลยนะครับเนี่ย เนาะเอ๊ะ ถ้าลองใส่แขนดูแล้วต้องห้ามเช็ดด้วยเหรอ นี่ไม่ได้แกล้งกันใช่ไหมครับเนี่ย เอ๊ะ ไม่ได้แกล้งจริงๆ อย่างนั้นเหรอครับ เพราะคู่อื่นๆเขาก็ อ๋อ ถ้ามากับแฟนเนี่ย ต้องโดนแบบนี้เป็นปกติเลยสินะครับ <laughs> โอเคครับผม ถ้างั้นไม่ว่าจะครั้งไหน ผมก็จะคอยมาด้วยเสมอเลยก็แล้วกันนะ อืมๆ